สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกับลีอีกแล้วเนาะวันนี้ วันนี้ลีติดเพื่อนๆไว้ติดค้างเพื่อนๆไว้ตั้งแต่หลังปีใหม่ หลังปีใหม่อ่ะลีรีวิว เครื่องทำขนมครกไป ตามหัวข้อคลิปเลยวันนี้ลีจะมาทำขนมครกครั้งแรกในชีวิตของลีไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะกินได้ไหมแล้วก็ไอ้เครื่องที่ซื้อมาเนี่ยจะได้ผล ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ สูตรเนี่ย ลีก็ดูจาก YouTube ทั่วๆไปแหละ เหมือนเพื่อนๆก็คงทำได้แหละ แล้วก็ลีจะทำไม่เยอะนะวันนี้เพราะว่า แฟนลีไม่กิน ลีก็จะทำกินคนเดียวไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูเลยค่ะว่าว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกินได้ไหมเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่เลย <laughs> ตัวตัวนี้นะคะสมัยโบราณเนี่ยเห็นแม่ทำขนมครกแล้วแม่เขาก็จะใช้ตัวเรียกอะไรอ่ะที่ไปทำแบบเนี้ยเนี้ยลีจะลีไม่มีน้ำมันมะพร้าวนะคะลีใช้น้ำมันพืชธรรมดาเพราะเขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวมันจะหอมลีไม่มีเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหน้าหน้าขนมครกเป็นน้ำกะทิลีปรุงไว้เรียบร้อยแล้วน้ำกะทิลีก็ไม่มีต้นหอมนะลีใส่เป็น ข้าวโพดลีผสมไปแล้วเรียบร้อยนี่ก็คือหัวกะทิเนาะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ หัวกะทิ เกลือแล้วก็น้ำตาลไม่ยุ่งยากเนาะไม่ยุ่งยากค่ะลีจะทำแค่กินคนเดียวเพราะว่าแฟนลีไม่กินแล้วตัวนี้ก็คือตัวที่ลีเพิ่งรีวิวไปเพื่อนคนไหนยังไม่ไม่ไม่เข้าไปดูคลิปก็กลับไปดูได้นะคะ น้ำมันน้อยไปเห็นไหม แม่ค้าขนมครกค่ะ หญิงลีค่ะสูตรหญิงลีนะคะสูตรแบบมั่วๆอุ้ย ร้อนหรือยังอะ นี่ นี่ร้อนแล้วค่ะ เอาเลยเนาะ กะว่ามันใกล้สุกอ่ะลีก็จะ โรยหัวเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรโรยหน้าขนมครก นี่ กระจุ๋มกระจิ๋มตอนนี้ก็คือรอก่อนรอขนมครกก่อนเนาะ สุกหรือยังเอ่ย โอ้ยเนี่ยค่ะพอพอเริ่มสุกแล้วโอ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมมากเลย เนี่ยพอเริ่มสุกแล้วเนี่ยลีก็จะโรยหัวไปเลยหัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะหน้า หน้าขนมครกเหรอเออนั่นแหละหน้าขนมครกแหละ ขอแบ่งหน่อยใส่ครกนี้ แล้วเขาบอกว่าปิดไว้อีกสามนาทีให้หัวมันสุก ไม่รู้สามนาทีหรือเปล่า อุ้ยกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวลีจะเอาข้าวโพดมาใส่อีกข้าวโพดมันหมด เดี๋ยวลีเติมข้าวโพดก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากเลย อุ้ย เดี๋ยวช่วงนี้ลีก็จะลงคลิปธรรมดาไปก่อนเนาะลีไม่มีเวลาไปไลฟ์สดแล้วก็ คิดว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าลีชอบที่จะทำคลิปมากกว่าเพราะว่าหลังจากที่ลีเริ่มไลฟ์สดเนี่ยยอดวิวลีหายเพื่อนๆหายหมดเลยอ่ะหายไปหมดเลยลีต้องกลับมา เข้าไปหาเพื่อนๆอีกรอบนึงเพราะว่า เรา ลีไม่รีบร้อนเนาะไม่รีบร้อนเพราะว่า ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าเราเอา เพื่อนเราไว้ก่อนดีกว่าเนาะเราไม่อยากให้เพื่อนหายไป เหงา เนาะ เนี่ยค่ะลีก็มา เมาส์ไปด้วยทำขนมครกไปด้วย ลีก็จะอย่างที่บอกก็คือทำคลิปสนุกดีทำคลิปไปเรื่อยๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไลฟ์สดลีก็อาจจะเข้าไปแจมนิดหน่อยไปพูดไปคุยเนาะทักทายเพื่อนๆ ก็ ทำคลิปดีกว่าเนาะลีถนัดทางนี้สนุก ลีชอบท่องเที่ยวชอบทำนู่นทำนี่ก็จะเอามาทำคลิปมาฝากเพื่อนๆใครใครเบื่อก็ก็ต้องทนดูเนาะ <laughs> ก็ดูดูกันไปเนาะ ลีคุยเพลินค่ะเดี๋ยวขนมครกไหม้อีก อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวลีเช็คก่อน ทำไมไม่มันไม่เห็นไหม้เลยอ่ะลีอยากให้มันไหม้อ่ะ ลีอยากให้มันไหม้ตรงก้นอ่ะมันไม่เห็นไหม้เลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาละเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆมันนานแล้วนะ มันไม่ไหม้อ่ะเพื่อนๆดูสิ ดูนะ ตรงก้นอ่ะมันไม่ไหม้อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยลีลีไว้นานมากเลย <laughs> ลีทิ้งไว้นานมากเลยอ่ะมันไม่ไหม้อ่ะดู อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ไอ้ตรงนี้ใส่ข้าวโพดเยอะไปหน่อย มันก็คงเป็นอย่างนี้มั้งเพราะเครื่องมันมันไม่ใช่เครื่องเตาถ่านเหมือนบ้านเราอ่ะเนาะ มันก็โอ๊ยแต่กลิ่นมันได้เลยนะเอ้า ก่อน โอ้ยให้เลยอ่ะกลิ่นให้เลยอ่ะ มันไม่ใหญ่มากเนาะ มันไม่ใหญ่มากอ่ะหลุมมันโอ้ย ข้าวโพดมันเม็ดใหญ่กว่าข้าวโพดมันเม็ดใหญ่กว่าโอ้ย ข้าวโพดมันเม็ดใหญ่กว่าหลุมอีกอ่ะอืม อื ม อร่อยครับ อืม อืม ร้อน อืม เพื่อนขา อร่อยมาก อร่อยหมดแหละ อร่อยกันเพื่อนแต่เสียอย่างเดียว ถ้ามัน ไหม้กว่านี้ มันไม่ไหม้อ่ะ มันไม่ไหม้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไหม้อ่ะลีอยากให้มันไหม้กว่านี้ อุ้ยอร่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลีกินหมดแน่เลยอ่ะ อืม ก็คลิปนี้ลีก็มาโชว์แล้วขนมครกสูตรหญิงลีนะคะหญิงลีก็คือสูตรสูตรจาก YouTube เนอะรสชาติอร่อยค่ะสูตรนี้ลีลีอ่ามันมีหลายสูตรนะลีเลือกเอาสูตรที่มันง่ายที่สุดแล้วก็ เบสิกที่สุด แล้วก็มีอุปกรณ์ของที่บ้านเนาะอร่อยค่ะลีลีอ่าถือว่าอร่อยมากสูตรนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามกันกลับมาติดตามกันอีกครั้งหลังจากที่ลีหายไปไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้ลีก็จะลงคลิปถี่ๆนิดนึงอย่างที่ลีบอกไป อยากให้เพื่อนๆกลับมาไม่อยากให้เพื่อนๆหนีไปไหนเนาะก็เดี๋ยวลีจะไปกินขนมครกต่อ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้า แล้วก็เป็นคลิปอะไรมาติดตาม อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะสวัสดีค่ะ
Trying to forget about you.